กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 14 เมษายน ปี 2025 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Raw ก็จะมีเรื่องราวของกุนเทอร์ครับที่ออกมาตอบโต้เจอูโซเพนต้าจะเจอกับฟินบาเลอร์ก่อนจะชิงแชมป์สี่เส้าในเรสเซิลมาเนียแล้วก็เรื่องราวของโรมันเรนเซโรลินแล้วก็เซียมพังนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลย วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยการสัมภาษณ์กุนเทอร์ไมเคิลโคถามว่า กุนเทอร์2 สัปดาห์ก่อนคุณปล่อยให้จิมมี่พี่ชายของเจนอนจมกองเลือดกลางเวทีนี้ทำให้เจอูโซเดินลงมาที่เวทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วในสภาพที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคน กุนเทอร์บอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเหรอสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเจอูโซมองตาฉันแล้วบอกว่าเขาไม่กลัวฉันอีกต่อไป เอาเป็นว่าฉันจะพูดให้ตรงประเด็นเลยก็แล้วกันคืนนี้ฉันมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อบอกกับนายและทุกคนให้ดูว่าเจอูโซเนี่ยมันพูดแต่เรื่องไร้สาระ ช่างหัวเจอูโซไปเลยช่างหัวทุกอย่างที่เจอูโซเป็นและช่างหัวทุกคนที่ยืนอยู่เคียงข้างเขาตั้งแต่วันที่ฉันเข้ามาเหยียบบริษัทนี้ฉันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่บริษัทนี้เคยได้รับตลอดเวลา 80% ที่ฉันอยู่ที่นี่ฉันเป็นแชมป์และตอนนี้ฉันคือแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและฉันจะไม่ยอมให้คนอย่างเจอูโซเนี่ยมาทำลายสิ่งนั้นเจฉันได้ยินว่านายเนี่ยแอนอกเข้าสู่เรสเซิลมาเนียด้วยความมั่นใจที่สุดในชีวิตแต่มันจะไม่ได้มีความหมายอะไรทั้งสิ้นเมื่อระฆังดังขึ้นนายก็จะกลายเป็นฝุ่นใต้ตีนของฉันทุกชาติไปและฉันจะกระทืบนายลงเป็นครั้งที่4ติดต่อกัน2 สัปดาห์ที่ผ่านมาฉันถูกบอกว่าฉันเนี่ยทำเกินไปกับจิมมี่มีคนบอกว่าฉันขาดสติแต่เจเชื่อฉันเถอะตลอด37 ปีในชีวิตฉันฉันไม่เคยขาดสติแม้แต่ครั้งเดียวและในคืนนั้นที่ฉันอาบเลือดพี่ชายของนายฉันคุมสติได้ 100% และฉันชอบมันมาก เจฉันอยากให้นายไปสวดมนต์ขอบคุณพระเจ้าที่วันนั้นฉันยังคุมตัวเองได้อยู่เพราะถ้าฉันคุมตัวเองไม่ได้นายจมกองเลือดของพี่ชายนายไปแล้วฉันรอคอยไม่ไหวแล้วที่จะได้โทรหาแม่บอกกับเธอว่าฉันสนุกแค่ไหนที่ได้กระทืบเจอูโซกลางเวทีและเดินออกจากเรสเซิลมาเนียในฐานะของแชมป์โลกเหมือนเดิม ตัดภาพมาที่เบียนก้าเบแล promo นะครับเบียนก้าเบแลบอกว่าฉันขอยอมรับเป็นคนแรกเลยว่าช่วงหลังมานี้เนี่ยฉันมัวแต่คิดมากอยู่ในหัวของตัวเองเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเจดคาเกลแล้วก็เนโอมิมันทำให้ฉันสับสนมากมันกระทบจิตใจของฉันจริงๆแต่ตอนนี้เรื่องระหว่าง EO กับลีอาเนี่ยก็เหมือนจะปลุกตัวตนอีกด้านหนึ่งของฉันขึ้นมาแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเส้นทางของฉันสู่เรสเซิลมาเนียมันเต็มไปด้วยเลือดหยาดเหงื่อน้ำตาไม่มีการบ่นไม่มีการคร่ำครวญไม่มีข้อแก้ตัวมีแต่ความจริงล้วนๆสิ่งที่ฉันทำก็แค่ยืนหยัดเพื่อตัวเองและพูดในสิ่งที่เป็นความจริงสิ่งที่ใครๆก็สมควรจะทำพ่อแม่ทุกคนควรจะสอนลูกให้ทำแบบนั้น คุณอาจจะไม่ชอบความจริง แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ เหมือนที่ฉันปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นแมตช์สามเศร้าไปแล้ว และใช่ ฉันผ่านอะไรมามากมาย ฉันยังเป็นคนที่เก่งที่สุดอยู่ดี ฉันจะใช้ทุกอย่างที่ฉันเคยเผชิญ เพื่อดึงเอาเบียนก้าตัวจริงที่ฉันรู้ดีว่าอยู่ข้างในออกมา ฉันคือเบียนก้าที่ชนะ Elimination Chamber ฉันคือเบียนก้าที่ไม่เคยโดนกดนับ 3 ที่ WrestleMania และฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด เร็วที่สุด ดุดันที่สุด และดีที่สุดที่พวกคุณเคยเห็น เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแมตช์สามเศร้าหรือเปล่าไม่สำคัญเลย ฉันจะเดินออกจาก WrestleMania ในฐานะของแชมเปี้ยน เพราะพวกคุณสะกดคำว่า WrestleMania ไม่ได้ ถ้าไม่มี EST แต่ภาพมาคู่แรกครับเบลลี่เจอกับลีฟมอร์แกนตัวแมตช์โอเค จังหวะการปล้ำของแมตช์นี้เนี่ยไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ในช่วงแรก แต่ว่าช่วงการทุ่มกันนอกเวทีเนี่ยก็ถือว่าเรียกความสนใจได้อยู่นะครับ หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าเบลลี่จะรับหนักท่าพวกนี้ค่อนข้างเยอะไอ้พวกท่าที่ฟาดนอกเวทีนะครับ ส่วนในช่วงท้ายของแมตช์ครับที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยออกมาช่วยกันก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีถือว่าทำออกมาใช้ได้ ตอนจบนะครับเบลลี่รวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่เลียริปลีย์นะครับเลียริปลีย์บอกว่าเบียนก้าฉันมองเห็นทุกอย่างที่เป็นเธอ เธอเคยบอกว่าเธอมายืนข้างเวทีเพื่อดูเฉยๆ และอยากจะทำตัวเป็นกลาง แต่ตอนนี้ฉันเห็นเจตนาที่แท้จริงของเธอแล้ว เธอสนุกกับการเล่นความรู้สึกของฉัน เหมือนกับว่าฉันเป็นของเล่นให้เธอปั่นหัว เพื่อที่เธอจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการ และทำให้ฉันดูเป็นคนร้าย แต่นั่นแหละคือสิ่งที่เธอทำพลาด สิ่งที่เธอไม่เข้าใจก็คือ เวลาที่ฉันสูญเสียบางอย่างที่ฉันรัก ฉันไม่มีวันหยุดที่จะเอามันกลับคืนมาสำหรับอีโอ ฉันไม่เคยต้องให้โอกาสเธอชิงแชมป์ด้วยซ้ำแต่การที่ฉันเห็นเธอทำหน้าบึ้งทำเสียงบ่น มันดันไปสะกิดหัวใจฉัน ความใจดีที่ยังเหลืออยู่ เพราะงั้นฉันเลยจะขอใช้ความใจดีของเธอบ้าง ฉันต้องการของของฉันคืน เพราะงั้นอีโอ ฉันขอแนะนำให้เธอจดจำทุกวินาทีที่เธอยังได้อยู่กับเข็มขัดแชมป์ และเบียนก้า ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะทำให้เธอได้รู้สักทีว่ามันรู้สึกยังไง เวลาที่กลายเป็นตัวร้ายจริงๆ พอที่ WrestleMania 41 ฉันจะเอาสิ่งที่เป็นของฉันกลับคืนมา ตัดภาพมาคู่ 2 ครับเรมิซิโอเจอกับจูเลียสคี ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีเลยครับ คือด้วยกำลังมหาศาลของจูเลียสเนี่ยทำให้จังหวะต่างๆ ดูน่าตื่นตาตื่นใจขึ้นมาก ทั้งการรับการยกทุกอย่างเนี่ยมันส่งเสริมเรมิซิโอแบบสุดๆนะครับ และด้วยการที่เรมิซิโอเนี่ยมีความคล่องแคล่วว่องไวอยู่แล้ว ตัวแมตช์มันก็เลยดูโดดเด่นขึ้นมามากขึ้นไปอีกนะครับ ระหว่างแมตช์เอลกรานเด้เข้ามาป่วนนะฮะ ตอนจบเรมิซิโอใส่ 619 กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับเอลกรานเด้อเมริกาโนเล่นงาน LWO ตัดภาพมาที่ The War Raider Promo นะครับ The War Raider บอกว่าเซเวีย โคฟี่ พวกนายพูดไม่หยุดเลยว่า New Day เนี่ยคือแท็กทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล แต่ในความเป็นจริงคือ The War Raider เนี่ยไล่ล่าแชมป์มาทั่วโลกแล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราเกือบเอาชนะพวกนายอย่างขาดลอย แต่พวกนายกลับเลือกใช้หนทางของคนขี้ขลาด พวกนายรู้ดีว่าพวกนายเนี่ยไม่มีทางเอาชนะพวกเราได้ พวกนายบอกว่านี่มันเกี่ยวกับแชมป์ แต่ตอนนี้มันเกินกว่านั้นแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อนพวกนายทำให้ความแค้นเนี่ยมันยิ่งขึ้นไปอีก พวกนายไม่ได้มาแค่เข็มขัดแชมป์ พวกนายมาเพื่อทำร้ายพวกเรา พวกนายจะทำให้พวกเราต้องพักรักษาตัวอีกครั้ง พวกนายพยายามจะจบอาชีพของพวกเรา เพราะฉะนั้นที่ WrestleMania นี่จะไม่ใช่แมตช์ไม่ใช่การต่อสู้ แต่นี่คือสงคราม แต่ภาพมาที่ New Day ครับถูกถามเรื่องที่ The War Raider เพิ่งพูดไป New Day บอกว่าสงครามเหรอ พวกเราอยู่ในสงครามอยู่แล้ว เห็นสิ่งที่คนอื่นทำกับพวกเราไหมล่ะ แต่สงครามนี้จะจบลงที่ WrestleMania เมื่อพวกเราได้สิ่งที่พวกเราควรจะได้ World Tag Team Champion มันจะทำให้ New Day กลับมาเป็น Tag Team ที่ยอดเยี่ยมที่สุดอีกครั้ง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็นแค่ตัวอย่างว่าพวกเราจะเอาแชมป์กลับมายังไง หลังจบ WrestleMania เราจะจัดการพวกมันให้กลับไปนอนบ้านอีกรอบ และพวกเราจะกลับมาเป็นแชมป์ที่ใครก็เถียงไม่ได้ พวกนายควรจะขอบคุณพระเจ้าที่มี New Day ตัดภาพมาคู่ 3 ครับ AJ Styles เจอกับ Karrion Kross ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือการใส่ท่าต่างๆเนี่ยมันโอเคนะ แต่ว่าตัวแมตช์มันช้ามากๆ คือช้าจนง่วงอ่ะทุกคน การโจมตีเนี่ยมันไม่ได้มีความต่อเนื่องสักเท่าไหร่นะครับ นอกจาก combo ของ AJ Styles ในช่วงกลางแมตช์ นอกนั้นแล้วเนี่ยมันก็ดูค่อนข้างที่จะน่าเบื่อ ตอนจบนะครับ AJ Styles ใส่ Phenomenal Forearm กดนับ 3 เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์ครับโลแกนพอลเปิดตัวออกมา โลแกนพอลบอกว่า AJ AJ เฮ้ย ทำไมนายจะต้องแสดงท่าทีเป็นศัตรูขนาดนั้นด้วย ฉันมาที่นี่เพื่อแสดงความยินดีกับนายเท่านั้นเอง นายเอาชนะได้เยี่ยมมากเพื่อน ขอแสดงความยินดีด้วย นายทำมันได้แล้ว แต่นายเพิ่งแสดงให้คนธรรมดาธรรมดาจากแคลิฟอร์เนียเห็นว่าทำไมแมตช์ที่นายกับฉันจะเจอกันที่ WrestleMania มันถึงจะสุดยอดมากๆ นายอยากรู้ไหม AJ ว่านายกำลังจะเจอกับอะไรอยู่ เชิญดูวิดีโอที่ยอดเยี่ยมด้านหลังนี่ AJ Styles บอกว่าวิดีโอที่นายทำออกมาเนี่ยมันน่ารักดีนะไอ้กรวก แต่เอางี้ไหม เรามาเริ่ม WrestleMania ให้เร็วขึ้นอีกหน่อยดีกว่า เสนอหน้าขึ้นมาบนเวที ฉันจะได้กระทืบนาย คาร์เดนคอร์สเข้ามาเล่นงาน AJ Styles นะครับ ก่อนที่โลแกนพอลจะขึ้นมาใส่ Overlizer AJ Styles ตัดภาพมาที่เจอูโซเปิดตัวออกมานะครับ เจอูโซบอกว่า โอเคฟังนะ ฉันพูดทุกอย่างที่ต้องพูดกับกุนเทอร์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่วันนี้ฉันอยากจะออกมาพูดกับพวกนายทุกคน ฟังนะอูส ทุกคนเอาแต่ถามฉันว่า เจ ตอนนี้เนี่ยนายคิดอะไรอยู่ ฉันกำลังสติหลุดเหรอ ใช่ ฉันกำลังจะสติหลุด แต่ฉันก็โฟกัสแบบสุดๆเหมือนกัน โฟกัสที่ตัวเอง โฟกัสที่ครอบครัว โฟกัสที่พวกนายทุกคน ไอตอนที่กุนเทอร์ออกมาพูดเนี่ย รู้ไหมฉันรู้สึกยังไง ฉันไม่ได้รู้สึกว่าเขาโกรธ ฉันรู้สึกว่าเขากลัวต่างหาก ใช่แล้วกุนเทอร์ นายกลัว นายกลัวว่าฉันเนี่ยจะอัดแกยับต่อหน้าคนดู 60,000 คนเพื่อ World Heavyweight Champion ที่ WrestleMania แต่ก็นะกุนเทอร์ เราจะได้เจอกันวันเสาร์นี้แน่นอนอูส และฉันเนี่ยจะจัดการนายเอง ตัดภาพมาที่บอนเบรเกอร์กำลังจะให้สัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าจัสมินเดย์เข้ามาอัดจนกองไป ตัดภาพมาคู่ 4 ครับเพนต้าเจอกับฟินบาเลอร์ตัวแมตช์โอเคนะครับ มันมีการพลิกไปพลิกมาพอสมควร จังหวะต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ไม่แย่ แต่ด้วยชื่อชั้นของทั้งสองฝ่ายครับ เราคาดหวังว่าตัวแมตช์เนี่ยมันน่าจะสนุกกว่านี้มากซะหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้แมตช์มันจะไม่ได้แย่ แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง ตอนจบครับบอนเบเกอร์ออกมาอัดฟินบาเลอร์ ตัดภาพมาที่โยสกายครับโยสกายบอกว่า ข้อความนี้ขอส่งตรงถึงเบียนก้าแบแลและเลียริปลีย์พวกเธอทั้งสองคนเนี่ยลืมไปหรือเปล่า ฉันนี่แหละคือ Women World Champion แต่พวกเธอกลับผลักฉันออกจากทางเหมือนฉันไม่มีความหมาย เหมือนฉันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ฉันคือเหตุผลที่พวกเธอสู้กันตั้งแต่แรก เพราะเข็มขัดเส้นนี้คือสิ่งที่พวกเธอทั้งสองคนอยากได้ ฉันไม่ยอมถูกเมินอีกต่อไป ฉันไม่ยอมเป็นคนที่ถูกลืมอีกต่อไป เพราะถ้าพวกเธออยากได้แชมป์เส้นนี้ พวกเธอต้องผ่านฉันไปก่อน และฉันไม่เคยกลัวเลยที่จะสู้กับพวกเธอทั้งสองคนพร้อมกัน เพราะฉันสามารถเอาชนะพวกเธอได้แน่นอน และฉันก็จะชนะอีกครั้ง ที่ WrestleMania พวกเธอจะไม่มีวันลืมชื่อของฉัน อิโอสกาย Women World Champion ตัดภาพมาที่CM Punk เข้ามาหาพอลเฮแมนนะครับ โรมันเรนเนี่ยลงมาจากรถแล้วก็เห็นภาพบาดตาบาดใจพอดี ตัดภาพมาที่โรมันเรนและพอลเฮแมนเปิดตัวออกมาด้วยกันหน้าเวทีนะครับ โรมันเรนบอกว่าซาคราเมนโตจงยอมรับข้า ทั้งโลกสัมผัสได้ถึงมัน ทั้งโลกได้ยินเสียงของพวกเจ้าที่รักและยอมรับหัวหน้าเผ่า และตอนนี้เนี่ยทั้งโลกก็เข้าใจแล้วว่าพวกเจ้าจะไม่มีวันทรยศต่อหัวหน้าเผ่า แต่ไม่ใช่ทุกคนที่คิดเหมือนพวกเจ้า มีบางคนที่กล้าทรยศข้าซาคราเมนโต มีใครพอจะเดาได้ไหม ที่ปรึกษาเจ้ากล้าทรยศข้าได้ยังไง พอลเฮแมนบอกว่า ท่านหัวหน้าเผ่าของผม มันไม่ใช่การทรยศ ผมเพียงแค่ชำระหนี้บุญคุณที่ผมเคยได้รับเอาไว้ โรมันเรนบอกว่าข้าว่าข้าเริ่มงงๆแล้ว เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหนี้บุญคุณ เจ้าจะต้องเป็นคนชำระด้วยตัวเองใช่ไหม แต่ดูเหมือนว่าคนเดียวที่โดนเล่นงานในเรื่องนี้ก็คือข้านี่แหละ และมีสิ่งหนึ่งที่เจ้ารู้เกี่ยวกับข้า เกี่ยวกับหัวหน้าเผ่าของเจ้า ข้าไม่เคยขอให้ใครทำอะไร ข้าไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใคร เมื่อข้าต้องการอะไรสักอย่าง ข้าชิงมันมา ข้าไม่เคยขอให้ใครมาร่วมทีมในวอร์เกม ดังนั้นข้าไม่ติดหนี้อะไรใครทั้งนั้น เพราะงั้นบอกข้าสิที่ปรึกษา ทำไมข้าจะต้องจ่ายหนี้โง่ๆแทนเจ้าด้วย เซธโรลลินเปิดตัวออกมานะครับ เซธโรลลินบอกว่าซาคราเมนโตขอเสียงให้หัวหน้าเผ่าของพวกคุณหน่อย พอหลังจากกว่าทศวรรษในที่สุดเขาก็เริ่มเข้าใจบางอย่างแล้ว ใช่ นายเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมโรมัน นายเกือบจะต่อตัวต่อครบแล้ว แต่น่าเสียดายที่มันช้าเกินไป เพราะฉันยังต้องจัดการนายให้จบที่ WrestleMania และเหตุผลเนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม เพราะมันคือสิ่งที่ถูกต้องและฉันต้องทำมัน แมตช์สามเศร้าที่ WrestleMania ครั้งนี้ มันคือแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่ในประวัติศาสตร์ของ WrestleMania แต่ในประวัติศาสตร์ของวงการนี้ทั้งหมด เพราะว่าคนที่ชนะในแมตช์นี้จะเป็นผู้กำหนดอนาคตของวงการ มันไม่ใช่นายแน่นอน เพราะถ้าวงการนี้เต็มไปด้วยคนอย่างนายที่โผล่หัวมาแค่ตอนสะดวก แล้วปล่อยให้คนอื่นทำงานสกปรกแทน วงการนี้ก็จะตาย แล้วก็ไม่ควรจะเป็นCM Punk เหมือนกัน เพราะดูเหมือนนายจะเริ่มเข้าใจเรื่องนี้แล้ว ถ้าทุกคนในวงการเป็นเหมือน CM Punk คนที่หนีไปตอนที่สถานการณ์ไม่ดี และกลับมาเพื่อดูดผลประโยชน์จากความสำเร็จของคนอื่น วงการนี้ก็จะตายอยู่ดี แต่ถ้ามันเต็มไปด้วยคนอย่างฉัน คนที่ยอมเสียสละทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อทำในสิ่งที่ดีที่สุดของวงการนี้ วงการนี้จะไม่ใช่แค่มีชีวิตรอด แต่มันจะเฟื่องฟู คนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะชนะต้องเป็นฉัน และชิ้นสุดท้ายที่นายยังต่อไม่ครบโรมัน ก็คือหนี้บุญคุณ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม มันคือการเลือก ฉันเลือกที่จะไม่ส่งพอลเฮแมนเข้าโรงพยาบาลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และตอนนี้พอลเฮแมนก็สามารถเลือกได้ว่าจะชำระหนี้นั้นหรือไม่ แต่ว่าที่ปรึกษาของนายเนี่ยไม่มีเกียรติ เขาเป็นแค่ขยะชิ้นหนึ่ง และฉันไม่คาดหวังอะไรจากเขาเลย พอลเฮแมนไม่ได้ยืนข้าง CM Punk เพราะความบังเอิญ พอลเฮแมนเขาเลือกแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การทรยศโรมัน แต่มันเป็นสิ่งที่นายต้องถามตัวเองให้ดี ว่าทำไมเขาถึงเลือก CM Punk แทนที่จะเป็นนาย โรมันเรนบอกว่าที่ปรึกษาเขาพูดถูก เจ้าทำการเลือกของเจ้า และตอนนี้ข้าก็จะทำของข้าเหมือนกัน โรมันเรนจัดการเซธโรลลินกองไปนะครับ หลังจากนั้นครับโรมันเรนก็ผลักใส่พอลเฮแมนกระเด็นไป ก่อนที่ CM Punk จะเข้ามาอัดโรมันเรนครับ แล้วก็โดน spear กองไป สุดท้ายเซธโรลลินเอาเก้าอี้เหล็กมาตีโรมันเรนก่อนที่จะจบรายการ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรกเอลกานเดอเมริกาโนเล่นงาน LWO เหตุการณ์ที่ 2 ครับโลแกนพอลเข้ามาเล่นงาน AJ Styles เหตุการณ์ที่ 3 บอนเบรเกอร์เข้ามาเล่นงาน Judgment Day เหตุการณ์ที่ 4 เซธโรลลินเอาเก้าอี้ตีโรมันเรนสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับเบลลี่เจอกับลีฟมอร์แกนเบลลี่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2เรมิซิโอเจอกับจูเรตครีเรมิซิโอสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3 AJ Styles เจอกับคาเรนคอร์ส AJ Styles สามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่4ครับเพนต้าเจอกับฟินบาเลอร์คู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับ ในด้านของแมตช์สัปดาห์นี้นะฮะต้องบอกว่ามันน่าผิดหวังหน่อยๆทุกคน คือแมตช์ที่น่าสนใจที่สุดในสัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นแมตช์ของเรมิซิโอกับจูเลียสคีนี่แหละนะครับที่ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันมีความสนุกใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยกการโยน การทุ่ม การยอมเจ็บตัวอะไรต่างๆจูเลียสคีเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆ แล้วก็ส่งเสริมเรมิซิโอให้ไปได้ไกลสุดๆนะครับแต่แมตช์อย่าง AJ Styles หรือว่าฟินบาเลอร์นะครับมันไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ทุกคน คือเขาอาจจะอยากเก็บของไว้โชว์ในศึกใหญ่ก็เป็นไปได้ แต่จริงๆนะครับในศึกใหญ่อย่าง WrestleMania เองในปีนี้นะผมก็ไม่ได้คาดหวังสักเท่าไหร่นะครับต้องรอดูว่ามันจะดีหรือเปล่า ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องครับก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจบลงไปหมดแล้วนะครับรอไปเจอกันใน WrestleMania แค่นั้น ตอนนี้มันก็เป็นแค่เหมือนแบบ teaser หรือว่าการพูดตอกย้ำอะไรกันไปนิดๆหน่อยๆ แต่ที่น่าพูดถึงครับก็คงเป็นเรื่องของเซธโรลลินโรมันเรนแล้วก็ CM Punk นี่แหละ ที่วันนี้เนี่ยมันเอา moment เก่าๆกลับมาเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างการเอาเก้าอี้ตีหลัง คือ ผมไม่ได้มองว่ามันแย่นะ ทุกคนถึงแม้มันจะเป็นเนื้อเรื่องเดิมๆก็ตาม แต่ว่ามันไม่ได้เจอกันบ่อยไง เรื่องราวนี้เนี่ยมันถูกเล่ามาตลอดเหมือนกับว่าเป็นแบบเอกลักษณ์ของเซธโรลลินแล้วก็โรมันเรนไปแล้วในการเอาเก้าอี้ตีหลังกัน มันเป็นการฉายภาพตอนที่มันหักหลังเดอะชิลตอนนู้นนะครับ แล้วปีหนึ่งเนี่ยมันก็เจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเบื่อสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้ตอนที่ผมดูใน segment นี้นะครับก็คือว่าทำไมคนถึงโห่เซธโรลลิน คืองี้ครับเหตุผลของการต่อสู้ของเซธโรลลินเนี่ยมันเหมือนเดิมมาตลอด มันไม่เคยเปลี่ยนเลยทุกคน เซธโรลลินคือคนที่ต่อสู้เพื่อความถูกต้องถวายร่างกายให้กับบริษัท เขาจะเชิดชูทุกอย่างที่ดีงาม และแน่นอนเขาจะกำจัดทุกอย่างที่เลวร้ายออกไป ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วครับเซธโรลลินยอมเป็นเบี้ยที่ถูกใช้แล้วทิ้ง เขายอมแม้กระทั่งเสียแชมป์โลกของตัวเอง เพื่อช่วยให้โคดี้เนี่ยก้าวขึ้นไปเป็นหน้าตาของสมาคม และโค่นล้มความชั่วร้ายอย่างบัตไลน์นะครับเซธโรลลินคือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้บริษัทนี้รอดพ้นจากการควบคุมของบัตไลน์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็คือการทำให้โรมันเรนหมดอำนาจนั่นเอง มาวันนี้ครับเจ้าตัวก็ยังทำเหมือนเดิม จัดการโรมันเรนเพื่อไม่ให้มีอำนาจอีกครั้ง ทีนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้กลับไปเป็นอย่างเก่า Bloodline จะไม่ได้มีอำนาจและควบคุมทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เพียงแค่โรมันเรนกลับมาเป็นคนดีครับเซธโรลินมันก็เลยกลายเป็นคนร้ายซะอย่างนั้น ความทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเหมือนกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นซะอย่างนั้น ในขณะเดียวกันครับเซธโรลินเองก็พยายามปกป้องสถานที่นี้จาก CM พังคนที่คอยว่าร้ายและพยายามจะทำลาย WWE ทุกครั้งที่เขามีโอกาส คือตอนที่ CM พังอยู่นอก WWE เนี่ยมีการด่า WWE ตลอดเวลาว่าทำทุกอย่างที่แย่นะครับทุกการกระทำของ WWE จะถูก CM พังด่าเสมอ แต่พอเห็นว่าตัวเองได้รับประโยชน์ครับก็พลิกลิ้นเดินกลับมาลอยหน้าลอยตา ทุกอย่างที่เซธโรลินทำเนี่ยมันคือการทำเพื่อปกป้องสถานที่นี้เท่านั้น ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนไปยังไงเซธโรลินก็ยังคงทำหน้าที่ของเขามาโดยตลอด แต่กลับกลายเป็นว่าเพียงเพราะคนหนึ่งกลับตัวเป็นคนดี อีกคนหนึ่งเป็นขวัญใจมหาชนเซธโรลินก็เลยกลายเป็นตัวร้ายไปโดยปริยาย ซึ่งน่าเสียดายมากนะครับเราบอกเลยว่าแมตช์นี้เนี่ยผมอยู่ข้างเซธโรลิน 100% อีกเรื่องหนึ่งที่เราน่าจะบ่นกันสักหน่อยนะครับก็คือเรื่องของเจอูโซที่วันนี้เนี่ยมันกลับมาแรปอีกแล้วทุกคน คือนอกจากเนื้อเรื่องมันจะขัดกันเองแล้ว วันนี้ character แม่งก็ขัดกันด้วย คือพยายามออกมาแบบใส่ชุดดำเพื่อให้มันไม่มีสีสันมากทำให้ตัวเองดูว่าเฮ้ยกูจริงจังนะ ไม่ได้มาโจ๊ก ไม่ได้มาตลก ไม่ใส่กางเกงสีชมพู ไม่ใส่แว่นยีทเพื่อทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยมันดูซีเรียสนะครับแต่ว่ามึงออกมาแรปทุกคน แล้วเป็นการแรปแบบไร้อารมณ์สุดๆด้วยนึกออกปะกุนเทอร์แม่งบิวเนื้อเรื่องนี้เกือบตายด่าจนน้ำลายกระเด็น เจอุโซไม่ออกมากระจอกงอกง่อยมากๆ คือแม่งออกมาแล้วก็ให้ทีมงานเปิดเพลงหลายๆรอบ คนดูโยกกันหัวแทบหลุด มึงไม่โยกไปกับคนดู มีแบบโยโยเย่เย่นิดหน่อยนะครับ คือเราคิดว่าเขาน่าจะเก็บ moment การทำท่าแบบท่ายีทของเขาเนี่ยไว้หลังจากจบจากแมตช์ของกุนเทอร์ อารมณ์แบบว่าจบแล้วได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ไม่รู้แหละ แต่กลับมาเป็นเจอูโซคนเดิมที่ทุกๆคนรัก คือมันก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ย มึงจะขอให้ทีมงานเปิดเพลงบิวคนดูทำไมวะ มึงจะออกมาแรปทำไมวะ มึงควรจะออกมาพูดแบบจริงจังป่ะ นี่คือสัปดาห์สุดท้ายที่มึงจะได้ปรากฏตัวก่อนศึกใหญ่นะเว้ย มึงต้องข่มขวัญแล้วหรือเปล่า มึงต้องแบบเฮ้ยกุนเทอร์เดี๋ยวมึงกูจะทำมึงอย่างนั้น กูจะทำอย่างนี้ กูจะกระโดดมาจากหอไอเฟล กระโดดทิ้งศอกใส่มึง กูจะ superkick 300 ทีในแมตช์นี้ อะไรอย่างเงี้ย มันต้องเป็นการข่มขวัญก่อนที่แม่งจะขึ้นไปสู้กันหรือเปล่า ซึ่งกุนเทอร์แม่งทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆนึกออกไหมไหนๆก็ไม่กลัวแล้วอ่ะทำไมถึงไม่ด่ากลับไปให้มันดูจริงจังสักหน่อยวะ สัปดาห์ที่แล้วมึงกลับมาเพราะว่าพี่มึงโดนอาบเลือด มึงก็กลับมาพูดเรื่องแม่ด่า ไอ้ห่าสัปดาห์นี้มึงมากูเทอร์แม่งบิ้วอย่างดี มึงไม่กลัวมึงออกมาแรปง่อยๆ แล้วรู้สึกว่าแบบนอกจากเนื้อเรื่องแม่งจะขัดกันตั้งแต่เริ่มจนจบ ตอนนี้สัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้าย character ของมึงอ่ะยังขัดกันเองอีก เรารู้สึกว่าทิศทางของเจอูโซมันถูกวางมาไม่ดีอะครับคือเจอูโซมันน่าจะถนัดเรื่องของการที่แบบเป็นนักมวยปล้ำที่แม่งยีดกับคนดูนั่นแหละ เจ้าตัวน่าจะดู enjoy และทำได้ดี แต่พอมันกลับมาเป็นเนื้อเรื่องของธีมซีเรียสอะผมคิดว่าเจอูโซน่าจะทำตรงนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่ มันก็เลยดูออกมาขาดขาดเกินเกินแบบนี้นะครับผมก็รอดูกันใน WrestleMania ฮะว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อไป วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Raw ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ